Yêu em rồi.
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ช่อง GOT JD ครับ อันนี้ผมจะมาทำไอ้ ที่รองโช้คครับ แกนใส่ตัดจากรองเท้าครับ เดี๋ยวเราต้องไปแต่งเติมนิดหน่อย นี่ครับทำให้เป็นแบบโค้งๆนะอันนี้ผมได้ขโมยรองเท้าน้องครับ นะครับ เราจะมาใส่ตรงนี้ ใส่รองว่าของผมตัดแกนแล้วมันไม่มีช่วงยุบนะครับ มันกระแทก แผงคอแล้วเราไปคอยดูตอนถอดแผงคอเลยครับไม่ใช่ถอดดิ ถอดพวกบังโคลนโช้คอะไรพวกเนี้ยถอดบังโคลนออกใส่ครับ ไป โอเคหลังจากนี้เราก็จะมาตกแต่งไอ้อันนี้ครับ ให้มันเป็นวงกลม เอาเลื่อยตัดนะครับ ตอนนี้เราจะมาเริ่มการถอด ไอ้นี่นะครับ พวกโคนหน้าไอ้พวกนี้ครับออกเพื่อใส่ ไอ้นี่นะครับ รองโช้คนะครับ โอเคไป ครับนี่คือตอนเราถอดเสร็จแล้วครับ สภาพโช้คดูครับ ดู มันดูน้ำมัน นี่โดน แบบโอ้โหสภาพเนี่ยมีแต่แบบรอยเยิ้มน้ำมันนะครับ เนี่ยตัดแกนประมาณ3นิ้ว3นิ้วได้3นิ้วอะ ก็ประมาณนี้ครับ เราต้องไปเซ็ตน้ำมันใหม่ตอนแรกเซ็ตมาก็แข็งๆเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงยุบนะครับ ดู นิดนึง ต้องคอยดูผมตอนยุบนะครับ ตั้งก่อน นี่ครับ แทบชนนะครับ เราต้องลองใส่ถ้าใส่ตัวนั้นน่าจะ ยุบหม้อไม่ได้ครับเราดูแล้วเราไปใส่กัน จากของคาบูเปลี่ยนคาบูเดิมแล้ว กินน้ำมันเยอะ โอเคเดี๋ยวเรารอดูตอนใส่เสร็จแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ต้องตัดพวกนี้ออกอีก เพื่อให้แบบมันเข้ากับ ไอตัวบังโคลนเนี่ยครับ เพื่อให้มันเข้าล็อก แล้วเราก็ไปดูตอนเสร็จแบบสมบูรณ์เลยดีกว่า โอเคครับหลังเราตกแต่งเรียบร้อย ตัดให้เล็กลง ก็ใช้ได้พอใช้ได้ โอเคพอใช้ได้ โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็กรอบเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวรถมันกระแทก แผงคอแล้ว ล้อผมก็ลื่นได้ตอนนี้ เนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
It's black and white.